คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภวดีสมจิต อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ในเรื่องวิธีลดละเลิกบุหรี่ด้วยตัวเอง ก่อนที่จะพูดถึงวิธีเลิกบุหรี่เนาะ ดิฉันก็ชวนมารับฟังในเรื่องของโทษและผลกระทบของบุหรี่ต่อสุขภาพกันก่อนนะคะ เพราะการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้ เอ่อ มีอาการติดบุหรี่แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเราเองต่อสุขภาพของเราในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ ผลกระทบระยะสั้นจะมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยค่ะ ก็จะมีอาการแสบตาน้ำตาไหลนะคะ เวลาที่เราไปรับตุงควันบุหรี่ จะมีทำให้เกิดความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ การรับรู้รสกลิ่นลดลง มีกรดในกระเพาะมากขึ้น มีกลิ่นปาก ลมหายใจ มีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ตามร่างกายและเสื้อผ้า คาร์บอนมอนอกไซด์ที่อยู่ในบุหรี่นะคะ ก็จะเข้าไปในปอดและกระแสเลือดของเราเพิ่มขึ้น ทีนี้พอมาถึงผลกระทบระยะยาว ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด มะเร็งในส่วนต่างๆ เช่น มะเร็งกล่องเสียง หลอดอาหาร ลำคอ และกระเพาะปัสสาวะ โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดส่วนอื่นๆตีบตัน หลอดเลือดใหญ่ทรวงอกและช่องท้องโป่งพองนะคะ หรืออาจจะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจขาดเลือด เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายได้นะคะ นอกจากนี้ยังทำให้มีภาวะของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ การอุดตันของเส้นเลือดขนาดเล็กที่ไปเลี้ยงประสาทเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศมีการแข็งตัวแล้วก็ทำให้เกิดสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไปได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไปที่ตรงบริเวณเส้นเลือดที่บริเวณแขนและขาตีบตันเนี่ยก็จะทำให้เกิด ที่เราจะต้องตัดแขนหรือขาทิ้งไปได้ ซึ่งจะเห็นว่าผลเสียตรงนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ อ่า จะเห็นว่าเราเสียเงินซื้อบุหรี่เพียงไม่กี่บาท แต่อาจเกิดผลเสียทำให้เกิดโรคแล้วก็ต่อสุขภาพของเราเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ทีนี้ลองมาดูซิว่าเพราะอะไรเราถึงติดบุหรี่และติดบุหรี่เนี่ยเพราะอะไรถึงเลิกยากนะคะ เรามาฟังกันดู อ่าก็เพราะว่าบุหรี่จะมีสารที่ชื่อว่านิโคตินค่ะ ที่เมื่อสูบเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดการหลั่งสารที่เรียกว่าโดพามีน ตัวโดพามีนเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดความสุขแล้วก็ผ่อนคลาย ทำให้ผู้สูบบุหรี่เนี่ยอ่าเลิกไม่ได้เพราะว่าติดอยู่ที่ความสุขนะคะ แล้วก็หากถ้าสมมติว่าสารโดพามีนตัวนี้ลดลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอยากบุหรี่อ่าเพื่อที่จะการเพิ่มสารโดพามีนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความอยากบุหรี่มากขึ้น เพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยค่ะมันจะทำให้เราเกิดอาการติดบุหรี่นะคะ การติดบุหรี่นอกจากที่จะมีผลมาจากสารสองตัวนี้แล้วนะคะ ก็มาจากนิสัยของเราเอง จากพฤติกรรมของเราเอง คือการสูบบุหรี่ร่วมกับการทำบางอย่าง เช่น สูบบุหรี่หลังกินกาแฟ หลังทานเหล้า ในภาวะของทางด้านอารมณ์ เวลาเครียดแล้วก็กังวลเบื่อ แล้วก็สูบบุหรี่จนทำให้เกิดการติดการเคยชินในชีวิตประจำวัน มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเลิกยากนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลิกบุหรี่เนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับที่นิสัยแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขในส่วนของนิสัยและพฤติกรรมของตัวเราด้วยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าอย่างไหนล่ะ พฤติกรรมแบบไหนล่ะ ที่ว่าเราติดบุหรี่ เราติดบุหรี่แล้วหรือยังนะคะ ก็จะมีให้สังเกตตัวเองอยู่ประมาณหกข้อนะคะ ก็จะมีหนึ่งสูบติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือสูบในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ไม่สามารถเลิกสูบได้ ควบคุมปริมาณการสูบไม่ได้ เลิกหรือทำกิจกรรมต่างๆน้อยลง โดยมีผลมาจากบุหรี่นะคะ สูบบุหรี่ปริมาณเท่าเดิม แต่ผลการตอบสนองกลับน้อยลง ก็ที่เรียกว่าดื้อนิโคตินนะคะ อยู่ในสถานการณ์หรือสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ก็ยังสูบอยู่ เพื่อที่ตอบสนองความต้องการของตัวเอง หากไม่ได้สูบเกินสามวัน ก็จะมีอาการคลื่นไส้ ปวดศีรษะ กระวนกระวาย หงุดหงิด จนทำให้ต้องกลับไปสูบอีกครั้ง ตรงนี้ค่ะ ก็เรียกว่าร่างกายขาดนิโคตินนะคะ ก็จะแสดงอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ อาการทั้งหกเนี่ยค่ะ เป็นอาการที่บ่งบอกว่าเราติดบุหรี่แล้วนะคะ ทีนี้หากเราต้องการเลิกก็จะมีเก้าวิธีมาแนะนำนะคะ ข้อแรกก็คือกำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจนะคะ ให้กำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจเลยว่า เออเราอะต้องการเลิกบุหรี่แน่นอน และอะไรหาสาเหตุของแรงจูงใจให้พบว่าอะไรเป็นสาเหตุ หรืออะไรเป็นแรงจูงใจของเรา เช่น เราทำเพื่อครอบครัวนะ เพื่องาน เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่น เขียนติดบริเวณฝาหรือบริเวณที่เราเห็นได้ชัดเลยค่ะ เราเห็นได้ทุกวัน แล้วก็กระตุ้นตัวเราว่า เออนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะ กำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจให้ชัดเจนนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะสูบ เราทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนี้เราอาจจะพกมะนาวนะคะ ซึ่งเอามะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พกติดตัวไว้ เมื่อมีความรู้สึกอยากบุหรี่ ก็หยิบมะนาวขึ้นมาอมทั้งเปลือกนะคะ เคี้ยว เขาบอกว่า อ่า มะนาวมีจะมีวิตามินซี มีสารที่ช่วยลดความอยากนิโคตินนะคะ และในผู้ที่เลิกบุหรี่ด้วยมะนาวเนี่ย ส่วนใหญ่พบว่าเลิกบุหรี่ได้ภายในสองสัปดาห์นะคะ ความอยากบุหรี่เนี่ยก็จะลดลง นอกจากนี้แล้วนะคะ ในชีวิตประจำวันเราก็จะเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยในการลดความอยากของการสูบบุหรี่ได้ เช่นนมสดนะคะ จะช่วยลดปริมาณการสูบบุหรี่ลงได้ นมสดจะช่วยให้รสชาติของบุหรี่เนี่ยแย่ลงนะคะ เราก็รู้สึกว่าสูบแล้วเราไม่ค่อยพึงพอใจ มันก็จะลดความอยากบุหรี่ได้นะคะ อ่า ผักใบเขียวยิ่งเขียวยิ่งดีนะคะ เพราะว่าผักใบเขียวเนี่ยจะมีฤทธิ์ทำให้ไม่อยากสูบบุหรี่ แล้วก็มีคลอโรฟิลเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ต้องป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ไข่ อกไก่ ถั่ว อาหารเหล่านี้จะมีสารที่เรียกว่าซีโรโทนิน ซีโรโทนินจะช่วยในการเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้เวลาที่เราอยากบุหรี่นอกจากมะนาวแล้วก็มีหมากฝรั่งนะคะ เวลาที่เราเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยก็จะทำให้ความอยากบุหรี่เนี่ยลดลงดู แต่เรื่องของหมากฝรั่งเนี่ยก็จะมีผู้ใช้ที่รู้สึกว่าได้ผลและไม่ได้ผลแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็สามารถที่จะเอานำมาลองปฏิบัติดูได้ก็ไม่เสียหายนะคะ อ่า ตอนนี้เราไปสี่วิธีแล้วนะคะ ลองมาดูฟังวิธีที่ห้าและหกต่อไปค่ะวิธีที่ห้านะคะ ก็กำหนดเวลาในการเลิกบุหรี่ให้ชัดเจนให้แน่นอนเลยว่าเราจะกำหนดถึงเมื่อไหร่นะคะ จะกำหนดที่จะเลิกสูบหรือว่าลดการสูบเมื่อ เอ่อ ช่วงเวลาไหนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้นให้ชัดเจน อะไรอันที่หกก็อะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่เนี่ยเราทิ้งไปไม่ให้เห็น เพราะว่าการที่เห็นสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากบุหรี่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราทิ้งอุปกรณ์ในการสูบบุหรี่ทั้งหมดเพื่อไม่ใช่กระตุ้นตัวเรานะคะ เจ็ดก็คือดื่มน้ำมากๆนะคะ ในช่วงเวลาสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ที่กำลังเลิกบุหรี่จะมีความรู้สึกอยากสูบบุหรี่รู้สึกทุกข์ทรมานนิดนึงนะคะ ก็ให้ดื่มน้ำจะช่วยบรรเทาในความรู้สึกอยากลงนะคะ แล้วก็การที่ดื่มน้ำเนี่ยค่ะ อย่างน้อยวันละสิบแก้วเนี่ยจะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นนะคะ ช่วยบรรเทาอาการหงุดหงิดลงไปได้บ้างนะคะ เจ็ดก็หากิจกรรมเพื่อดึงดูดความสนใจเวลาที่เรารู้สึกอยากบุหรี่แล้วนะคะ เราก็ลองเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้นึกถึงบุหรี่ ไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ หางานอดิเรกทำ ออกกำลังกาย เพื่อเบี่ยงเบนความรู้สึกความคิดถึงบุหรี่ เมื่อช่วงผ่านช่วงเวลานั้นความต้องการหรือความอยากบุหรี่ก็จะลดลงนะคะ ท้ายที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าเรายัง เอ่อ ยังมีความรู้สึกอยากบุหรี่ดู การลดละเลิกของเราเนี่ยยังไม่ลดลง เราก็คงต้องหาผู้ช่วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะโทรปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้อย่างเช่นสายด่วน หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สถาบันยาธัญญารักษ์คลินิกเลิกบุหรี่ หรือที่คลินิกเลิกบุหรี่ตามศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆนะคะ ก็หา เอ่อ ตัวช่วย หาผู้ช่วยให้เป็นที่ปรึกษาในแต่ละเรื่องเฉพาะจุดเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะประสบความสำเร็จในการลดละเลิกบุหรี่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เก้าวิธีในการลดละเลิกบุหรี่ด้วยตัวเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันสำคัญที่ว่าเราต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ในการที่จะเลิกบุหรี่ คิดถึงเป้าหมายของเราว่าเราต้องการทำตรงนั้นเพื่อใครเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็เดินต่อนะคะ เดินหน้าเลยนะคะ เพื่อที่จะเลิกบุหรี่ให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้แบ่งปันความรู้เรื่องของโทษบุหรี่ สาเหตุของการติดบุหรี่ อาการติดบุหรี่ และเก้าวิธีในการลดละเลิกบุหรี่นะคะ ดิฉันก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับฟังตรงนี้นะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน